เมื่อไหร่สองแม่ลูกน่าจะเลิกโลภมากสักที นี่คงหวังมรดกคุณอำสิท่า คุณอำเองก็เถอะ ดึงดันที่จะเซ็นรับเป็นบุตรบุญธรรมถึงขนาดเรียกทนายมาคุยแบบเนี้ย แล้วเราจะทำยังไงดีอะ
ขอโทษนะคะ เอาขนมมาส่งค่ะ
ค่ะ
ขยันจังเลยนะ มีงานประจำทำและยังทำงานเสริมอีก
ออนแค่อยากช่วยเพื่อนนะคะ
ดีเลย งั้นเดี๋ยวมาแล้วก็ทานข้าวพร้อมกันเลยนะ ทานเสร็จจะได้ไปทำงานด้วยกันเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวป้าให้เด็กจัดโต๊ะให้ ไปจัดโต๊ะเพิ่มหน่อยนะ
ค่ะ คือเดี๋ยวค่ะ
แล้วนี่หนูลินตื่นหรือยังอะพี่พิไล
ยังไม่กลับตั้งแต่เมื่อคืนเลยค่ะ
อ้าว แล้วเขาโทรมาบอกหรือเปล่าว่าเขาไปไหน
ไม่ได้โทรบอกด้วยค่ะ
คงจะไปนอนบ้านแม่เขาแหละ งั้นก็ไม่เป็นไร วันนี้หนูต้องทานข้าวเป็นเพื่อนฉันละล่ะ
พอดีออนต้องไปหาพ่อต่อนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
เสียดายจังเลยเนาะ
นี่ คราวหน้าถ้าป้าสั่งขนมพอตอนมาส่งก็มาทานข้าวเป็นเพื่อนคุณอำนะ
หนูจะล้างท้องรอเลยค่ะ
ขอโทษค่ะ คุณทนายมาแล้ว รออยู่ที่ห้องนั่งเล่นค่ะ
งั้นเดี๋ยว ขอตัวก่อนนะ ฉันมีธุระสำคัญต้องไปคุย
ค่ะ